เกี่ยวกับถนน ถนนช่วงหน้าบริการอาชีพนะครับเป็นถนนที่ ตัดตัดแยก ออกจากถนนสายสองศูนย์สองครับเป็นถนนสายระหว่างอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาไป ไปทางไปสิ้นสุดที่ยโสธรนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้จะเป็นทางแยกเพื่อมุ่งเข้าไปสู่บ้านสำราญตำบลเมืองบัวแล้วก็บ้านดงข้างใหญ่ตำบลดงข้างใหญ่นะครับ ถนนช่วงหนึ่งกิโลเมตรแรกเนี่ยจะจะออกจากทางแยกถึงช่วงหน้าบริการอาชีพนะครับ ลักษณะถนนจะเป็นที่ ความความความชันของถนนจะสูงนะครับแล้วก็ถนนจะแคบมีทางโค้งนะครับซึ่งซึ่งเป็นเป็นถนนที่มีการสถิติการเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างจะบ่อยครั้งนะครับ ซึ่งส่วนมาก เป็นอุบัติเหตุที่ จะเสียชีวิตนะครับรายรายรายเล็กน้อยไม่ค่อยมีนะครับซึ่งจะเกิดบ่อยครั้งนะครับ อันนี้คือเป็นภาพรวมของถนนที่เกิดเหตุนะครับเหตุเกิดจากช่วงประมาณทางแยกถึงบริการอาชีพจะเกิดบ่อยนะครับแล้วก็เสียชีวิตนะครับ จริงๆแล้วนะครับเรื่องการเกิดอุบัติเหตุนี่ สาเหตุหลักๆทั่วๆไปนะครับก็มีมีมีแค่ข้อมูลแค่สี่อย่างนะครับคือคืออันแรกก็คือ มาจาก มาจากคนนะครับอันที่สองก็มาจากถนนอันที่สามก็มาจากรถอันที่สี่น่าจะมาปัจจัยอื่นๆนะครับซึ่ง สาเหตุการเกิดเนี่ย ผมก็เชื่อว่าน่าจะคนมามาเป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่าถ้าถ้าคนเราพร้อมในการขับขี่นะครับไม่ว่าสภาพอื่นจะเป็นยังไงเราก็สามารถควบคุมดูแลแล้วก็หลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุก็น่ามาจากคน เป็นเป็นปัจจัยแรกนะครับแล้วก็ น่าจะมีอิทธิพลสูงสุดในในในการเกิดอุบัติเหตุ จริงๆตั้งแต่ผมมารับราชการเป็นพนักงานสอบสวนที่นี่นะครับก็ก็ประมาณสิบปีเศษนะครับก็ ก็มีการเกิดเหตุขึ้นบ่อยครั้งนะครับ ส่วนมากจะเสียชีวิตซึ่งถ้าเอาเอาจากสถิติช่วงปีห้าเก้าถึงถึงปัจจุบันนะครับถ้าปีห้าเก้าก็จะมีประมาณเดือน เดือนมีนานะครับมีมีจักรยานยนต์ตกถนน แล้วก็มาพบศพตอนเช้านะครับเป็นชาวบ้านละแวกนั้นแหละ แล้วก็ถัดมาเดือนธันวาคมสองห้าห้าเก้าเป็นเป็นอาจารย์วิทยาการอาชีพเองนะครับขับรถตกถนน ช่วงกลางคืนนะครับสามทุ่ม และล่าสุดก็คือวันที่ วันที่ น่าจะวันที่ประมาณวันที่แปดนะครับวันที่แปดคือรถยนต์กระบะสองคันขับขี่สวนทางกันมาเหตุเกิดหน้าการอาชีพแล้วก็ ผู้ขับขี่กระบะ เสียชีวิตนะครับหนึ่งรายนะครับส่วนอีกอีกคันไม่ไม่เสียชีวิตแต่บาดเจ็บนะครับซึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นรายล่าสุดนะครับวันที่แปดก็ถ้านับแล้วก็ ก็ถ้าห้าเก้าถึงปัจจุบันก็สามศพนะครับส่วนส่วนก่อนๆนั้นก็ก็มีอีกหลายรายครับในในช่วงก่อนๆนั้นถัดปีห้าเก้าลงไป ก็ เราก็ย้อนกลับไปว่า มูลเหตุของการเกิดปัญหาอุบัติเหตุใช่ไหมครับมีอะไรบ้างก็มาจาก ที่ตอบไปเมื่อกี้ก็คือจากอะไร มีคนมีมีถนนมีรถแล้วก็ปัจจัยอื่นถูกไหมครับ ถ้าหากการแก้ปัญหาการไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ไอ้ผมก็คิดว่าคงจะย้อนกลับไปที่คนถูกไหมครับ ถ้าการแก้ปัญหาแก้คนได้แก้ได้ทั้งหมด ถ้าคนรู้กฎระเบียบเคารพกฎจราจรแล้วก็ ไม่คิดถึงความความอะไรล่ะไม่ไม่ไม่มีความประมาทนะครับไม่คิดในแง่ว่าไม่อาจจะไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับขับขี่ด้วยความ มั่นใจแล้วก็ ระวังตัวที่สุดแล้วก็คิดถึงความปลอดภัยที่สุดมันก็ไม่เกิดอุบัติเหตุถูกไหมครับส่วนปัจจัยอื่นๆถ้าเกี่ยวกับ กับถนนอีกปัจจัยหนึ่งก็ ทางแก้ปัญหาก็ควรจะมีมีถนนที่มันมีความพร้อมมี มีความสมบูรณ์ทั้งในแง่ความกว้างแล้วก็ ป้ายสัญญาณจราจรต่างๆต้องชัดเจนถูกไหมครับไม่ให้มีถนนเป็นบ่อหรือว่ามีป้ายบอกนะครับถ้าเป็นทางโค้งก็ต้องมีป้ายชัดเจนซึ่งซึ่งก็น่าจะแก้ปัญหาได้ได้มีมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาด้วยนะครับรองจากคน ส่วนเรื่องรถก็ก็เป็นผู้เป็นหน้าที่ผู้ขับขี่แต่ละคนเนาะที่จะทำอะไรให้มีเกิดสมรรถนะที่ดีถูกไหมครับไม่ใช่ว่ารถที่ สมรรถนะดีมาใช้มันก็มีส่วนในการอุบัติเหตุด้วย ส่วนปัจจัยอื่นนั้นก็มันมันก็ยังไกลอยู่ก็มันเป็นปัจจัยอื่นที่เรามองคาดคิดยังไม่เห็นนะครับเช่นอาจจะมี มีสัตว์เลี้ยงไหมหรือว่ามีเกิด อะไรอะเส้นทางขัดขวางการจราจรไหมหรือปัจจัยอื่นนั้นก็มันไม่ค่อยมีเกิดนะครับก็คืออยากฝากคือหลักๆคือคนนะครับ ถ้าถ้าถ้าคนเนี่ยถ้าแก้ได้ตรงนี้นะครับให้เข้าใจกฎจราจรแล้วก็ พยายามขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับ ผมคิดว่าอุบัติเหตุจะไม่เกิดถูกไหมครับการขับรถเร็วไม่ใช่ความประมาทนะ ถูกไหมครับแต่ความประมาทเกิดจากความ ไม่ไม่ระมัดระวังตามสมควรตามวิญญูชนนะครับ แล้วก็หมายถึงพวกชอบ ชอบเสี่ยงชอบคิดแต่ว่าไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุ แต่มันก็เกิดจนได้ นะครับ อันนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นทางแก้ที่ดีที่สุดถูกไหมครับ